สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่ก็ได้เมนู อันนี้ค่ะ เมนูข้าวปุ้นเนาะ <laughs> ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเนาะ ยายเอามาเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน อันนี้เป็นอาหารเที่ยงเนาะ ข้าวปุ้นแม่มิได้เอ็ดเองเด้อจ้าทุกคน <laughs> ยายเอามาเนาะ ยายเอามา ยายเพิ่นน่าจะเป็นคนเอ็ด โอ้ย ลมแฮง นั่งกินอยู่ทางหลังเด้นี่ อยู่หลังเฮือน นั่งกินอยู่หลังเฮือน มีลูกชิ้นเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำยาป่าเนาะทุกคน มีลูกชิ้น มีตีนไก่เนาะ มีลูกชิ้น มีตีนไก่ แบบเข้มข้นเลยเนาะ เสิร์ฟเลยพร้อม ไว้เสิร์ฟเนาะ บัดไว้นี่ก่อนเนาะ มาเด้อ มากินนำกัน แม่กินอยู่ข้างหลังเนาะ ผักเนาะ อาหารเที่ยงแม่ มื้อนี้น้ำพุไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้เอาไป เพิ่นมีสบายเนาะ เป็นไข้ เมื่อคืนนี้ก็ไข้เมื่อคืน ไข้แบบ น่าจะไข้ออดตุ่ม เพราะว่าในกระตนกระโตเพิ่นมีเป็นผื่นน้อยๆเนาะ ยังมีทันได้พาไปหาหมอ เพราะว่าบางทีเพิ่นก็ไข้ บางทีก็มีไข้เนาะ ถ้าไข้แม่ก็เอากินยาพารา ยาก็มีเนาะ ก็อากาศเปลี่ยนเนาะ แซ่บ อานอนก็อยู่กับยาย พ่อบ้านไปงาน แม่อาจจะหน้าขาวจักหน่อย <laughs> หากะอาบน้ำ มันหนาวเนาะ มันหนาวก็เลยอาบน้ำสายเด้ เบิ่งผักแม่ ผักสลัด ผักนี่ปลูกเอง ปลูกเองหมด มันพอกินแล้วก็เก็บมาล้างใส่ตู้เย็นไว้ ยามอยากกินก็เอามากิน กินคำเยอะเนาะ เพราะว่าหิว เมนูข้าวปุ้นนี่ต้องกินแบบผักหลายๆ เนาะ กินพริกเม็ดเดียวเผ็ดเลย แม่จะมักกินน้ำยาป่าเนาะ น้องกะทิก็กินได้อยู่จ้ะ แต่มีแม่นอย่างมักนะ นั่งกินเทิงโต๊ะ มีถนัดปะเลย ปกตินั่งกิน นั่งอยู่พื้นเนาะ ซิมจักตีนก็ได้ ต้มเปื่อยๆ เนาะ แซ่บ ถ้าเสิร์ฟตีนไก่มันก็จะมันๆ เนาะทุกคน ส่งท้ายอีกจักคำก่อนเนาะ กำลังแซ่บ หมดแล้วนี่ทุกคน เดี๋ยวแม่ก็ละกินต่อเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวโพดเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า